สวัสดีพี่น้องขากลับแล้วมื้อนี้ ถ่ายเอาตัวบานมาให้พี่น้องเบิ่ง
Ab Natur.
กลับจากกระกระเทียมป่าเก็บกระเทียมป่าพี่น้อง อากาศหนาวมากสี่องศา ไปเขาเจ้ากำลังเฮ็ดถนนอยู่แม่พี่น้อง กะว่าไปมื้อนี้ตั้งใจว่าสิไปขุดเอามาปลูกคักๆว่าละง่ายพี่น้องอยากอาย <laughs> ซุมเฮ็ดถนน ขุดบ่ได้คือเก่าเด้อ ตัดมาได้อยู่ดอก กำน้อยหนึ่ง กำใหญ่อยู่บ่แม่นกำน้อยปานใดดอกหลายเติบอยู่ แต่ว่าอยู่โดนบ่ได้เพิ่นหายแฮง <laughs> เพิ่นอยากอายก็ซุมเฮ็ดถนน ก็เลยต้องกลับพี่น้องเอ้ยก็บ่ทันมันก็บ่ทันได้ใหญ่พร้อม อีกจักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี่ล่ะยาวพอดีกินเลยพอดีแซ่บๆเลยพี่น้อง ก็เลย อัปเดตสองข้างทาง จากกะไปเก็บกระเทียมป่ามาสู่พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ อ่าบรรยากาศ เมือง ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งถนนหนทางเขาเจ้า ถนนสามเลนนะพี่น้อง อัปเดตมาให้เบิ่งขากลับ แวะซื้อของ หิวข้าวซื้อขนมมากิน กินอิ่มแล้วก็ ถ่ายรูปส่งมาพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ แบ่งปันเนาะพี่น้องผู้ใดบ่ได้เห็นเมืองนอกเมืองนาบ่ได้มาเมืองนอกเมืองนาก็เบิ่งในคลิปนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เห็นทั่วโลกนั่นล่ะว่า ความเป็นอยู่เป็นจั่งใดถนนบนหนทางบ้านเมือง มันแปลกหูแปลกตาดีเอามาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่ได้มาก็บ่ต้อง ต่ำก้อยน้อยใจเห็นเบิดทั่วโลกซุมื้อนี้ เทคโนโลยีมันทันสมัย อยากไปประเทศใดก็แวบห้านาทีไปประเทศนั่นห้านาทีไปประเทศนี้นะพี่น้องเบิ่งคลิป ก็มีความสุขไปอีกแบบ โลกปัจจุบันมันเป็นโลกที่ทันสมัย โลก ของการสื่อสารออนไลน์ถึงกันทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไกลปานใดคุยกันก็เห็นหน้ามันเป็นตาเงิดบ่ อัปเดตสู่มาสู่พี่น้องเบิ่งเด้อเด้อพี่น้องเด้อนี่ต้นไม้ใบไม้บ่ทันได้เกิดพี่น้อง คือมันตายแล้วนี่ล่ะบ่เห็นบ่บ่มีใบจักใบ จักหน่อยมันก็สิเกิดก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งงามๆให้มันใบไม้เกิด นี่ล่ะสองข้างทางพี่น้อง ฝั่งทางนั้นก็ สามเลนคือกันสวนกันพี่น้อง อัปเดตมาสู่พี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะเอาโตบาน ของเยอรมัน ไปเก็บ กระเทียมป่า บ่ได้อยู่เมืองฮาโนฟาเด้พี่น้องกระเทียมป่าอยู่เมืองบัดเนนดอบ อู้ตาย อืมหัวหน้าเบรกแฮงขนาดเลย อันสเตาแล้วพี่น้องรถติดแล้ว เพิ่นเบรกแฮง ห่อขนมลวงเลย มื้อนี้ก็สิหลังเลิกงานวันศุกร์ตื่มพี่น้องเอ้ยมันก็สิถนนหนทางก็สิรถก็สิติดแหน่ เขาเจ้าเลิกงานไฟอาบกลับบ้าน เนาะพี่น้องเนาะอัปเดตมาสู่เบิงสู่ชม บรรยากาศสองข้างทาง ไปเก็บกระเทียมป่า อย่าลืมฝากกดติดตามบงกช แชนแนล กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ได้เด้อพี่น้อง ขอกำลังใจ อ่าเอา ขอกำลังใจพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ขอบบุญขอบคุณ สุขุสุคนที่มาเบิ่งคลิปให้ยาย โอ้โอ้ ไมค์กันสั่นมากก็บ่ได้ใส่พี่น้องมันอยู่ในกระเป๋า อ่ะนี่ละอัปเดตมาสู่เบิ่ง เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่มาชมให้ยายบงกชเนาะสิติดตาม คือบ่ติดตามก็มาเบิ่งคลิปให้ยายเนาะพี่น้องเนาะ หลังเลิกงานบรรยากาศเป็นระดับนี้พี่น้อง เนาะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสุคนสวัสดีค่ะ